ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเคครับผมวันนี้ก็มา อี พี สองนะครับผมนะต่อจากคลิป อ่าตีกาต้าเลือดรอบแรกนะครับผมนะก็ได้บวกหกกี่ชิ้นผมจำไม่ได้นะแต่บวกเจ็ดเนี่ยไม่ติดเลยผมก็ยังคงตีเรื่อยๆนะเพราะผมไม่ใช้บวกหกนะผมจะตีจนกว่าจะได้บวกเจ็ดนะครับผมนะโอเควันนี้ก็มาอีกสามสิบชิ้นนะที่ตีเยอะไม่ได้เนี่ยเพราะว่าค่าตีมันค่อนข้างที่จะ แรงเอาเรื่อง <laughs> มันใช้ตีทีละสองหมื่นนะเออบวกห้าอันหนึ่งนี่ก็ตีไอชิ้นละแสนแล้วนะสามสิบชิ้นนี่ก็สาม เอ็ม แหละเออมันก็ไม่ได้มากขนาดหรอกเออแต่ก็เอาทีละสามสิบเผื่อแบบ มันมาไวนะได้บวกเจ็ดมาก็น่าจะพักแหละ โอเคปะเดี๋ยวไปลุยกัน ตอนนี้ก็คงคอร์สไม่ได้มีนะก็อาจจะ แบกน้ำหนักได้ไม่เยอะตอนนี้ก็หนักเก้าสิบแล้ว อ่ะก็พก โอลิมาเนี่ยสามสิบกว่าอันเดี๋ยวไม่พอก็เดี๋ยวไปเดินซื้อข้างหน้าเอา อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดู rate แรกๆก่อน ว่าแบบ บวกห้ายากหรือเปล่า อ่า ดูเอาผมว่าบวกหนึ่งถึงบวกสี่อ่ะพอได้ลุ้นแต่บวกห้าเนี่ยเริ่มยากนะ อ่านะบวกห้าปิวเห็นไหม บวกห้าน่าจะยากห้ากับหกเนี่ยน่าจะยากเลย หนึ่งถึงสี่น่าจะเก้าสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอาวุธสี่อาจจะแหกง่ายกว่าเดิมด้วยนะ เนี่ยบวกสี่ก็ปิวแล้วเห็นปะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้บวกห้าสักกี่อันแล้วก็ได้ลุ้นบวกหกบ้างหรือเปล่า อันจริงๆอาจจะต้องตีบวกสี่แล้วก็เปลี่ยนไปตีอันอื่นก่อน ให้มันได้ลุ้นบวกห้าสักสองรอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูก่อน แบบค้างบวกสี่ไปสักสองอันแล้วก็ไปลุ้นบวกห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวบวกหกเนี่ยค่อยมา ค่อยมาตีดูพร้อมกันอ้าวผมลืมอ่ะเดี๋ยวเอานี้เลยรอบนี้เลย บวกสี่ สักสามอัน มันต้องมีห้าขึ้นมาบ้างแหละ อ่ามามีบวกสี่สามอันเดี๋ยวลองดู เห็นนะบวกห้าแหกว่ะไอ้บวกห้ายากอยู่นะ บวกหกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย คือบวกหกมันใช้งานได้เลยอ่ะเนี่ยบวกห้ามาละหนึ่งอัน อ่ะ โอเค อ่าเดี๋ยวยังไงดีตีไปเรื่อยๆดีไหม เอาแบบเนื้อเนื้ออ่ะเห็นได้บวกสี่แหกเดี๋ยวผมลองเอาสี่ที่เหลือขึ้นห้าผมว่าได้บวกห้าได้น้อยอยู่นะเนี่ยบวกห้ายากอยู่นะ นี่หมดไปหกเจ็ดอันแล้วนะหกอันหกอัน หมดไปหกอันแล้วมันยังเฮ้ยใช่ป่าวะหมดไปกี่อันแล้ววะ เออหมดไปหกอันมั้ง ได้บวกห้ามาอันเดียว ยากอยู่นะ เดี๋ยวผมลองขึ้นบวกห้าเลย เอ้ยมาว่ะเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ เนี่ยขอบวกหกสักสองอันเหมือน ไม่รู้คลิปที่แล้วผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมไป อ่ะเดี๋ยวผมไปหาซื้อโอลิแล้วมาตีบวกอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปว่า เรามาขึ้นบวกหกกับบวกเจ็ดดูนะเดี๋ยวมาดูว่ามันได้บวกห้าเท่าไหร่จากสามสิบอันครับผมเหลือกาต้าเปล่าประมาณสองอัน ส่วนใหญ่แล้วก็บวกห้าไปได้หลายอันแล้วหลายปะวะ <laughs> บวกห้าไปได้หกชิ้นเองนะ เอ่อที่เหลือบวกสี่เดี๋ยวรอดูก่อนโห มันบวกยากนะ มันก็ไม่ได้บวกง่ายนะไม่รู้จะติดบวกหกให้เห็นหรือเปล่าเนี่ย ขอบวกหกสัก สองชิ้น อ่าถ้าได้ไปลุ้นบวกเจ็ดสักสองคลิกก็ยังดีนะ ยากอยู่ยากอยู่มันเป็นอูโดสี่นะ ผมมองว่า โหบวกมันไม่เหมือนพวกบวกคอมบวกอะไรนะ อืม อารมณ์แบบประมาณเหมือนบวกของสวมใส่เลยอ่ะบวกห้ายากๆเลยอ่ะเหมือนพวก บวกหมกกิจเลยอะไรประมาณนี้ มา บวกห้าโอ้โหดูดีดูดี ดูบวกห้าดี อ่าสวยอยู่มา ห้าเจ็ดชิ้นแล้ว โอ้โหใครมาแหกพร้อมผมวะน่ะ เอา เออ มาเว้ยมาเว้ย มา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  เหลือบวกสี่อีก สองชิ้นสุดท้าย เฮ้ยมันติดยากเกินไปปะเนี่ย มันติดยากมันแหกเอาละ อ่ากาตาเลือดสามสิบชิ้นนะได้บวกห้ามาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหไม่ถึงสิบอะเก้าชิ้นอะ เดี๋ยวดูว่าเก้าชิ้นเนี่ยจะมีบวกหกสักกี่ชิ้น ผมขอสักสองชิ้นน่ะ เออผมขอสักสองชิ้นน่ะ โอ้โหไปแล้วหนึ่ง เอามาสักชิ้นก่อนก็ได้ <laughs> เอามาสักชิ้นก่อนก็ได้เออให้มันแบบอุ่นใจหน่อย โอ้โห อย่านะ ขอลุ้นหน่อยดีขอลุ้นหน่อย โอเคมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งขออีกหนึ่งอันนะผมขออีกหนึ่งอันผมอยากลุ้นสักสองคลิก อืมรู้ว่ายากแต่แบบขอหน่อยขออีกสักอันหนึ่ง โอเค อุ่นใจแล้วเผลอๆมีสามอันนะ เผลอๆผมว่าได้น่าจะได้สามอันรอบที่แล้วผมจำไม่ได้นะ อี พี แรกผมจำไม่ได้ว่าว่าได้บวกหกมาเท่าไหร่ แต่รู้แต่ว่าบวกเจ็ดไม่ติดเลยแต่บวกหกน่าจะได้เยอะนะ ผมว่าน่าจะได้บวกหกเยอะนะคลิปที่แล้วอ่ะแต่บวกเจ็ดน่าจะยากมากเลยอ่ะบวกเจ็ดไม่มาเลยนะ อันนี้ต้องอาศัยความแบบฟุกจัดๆเลยอ่ะอืม อ้าวสามชิ้นเลยเว้ยเอาดิ ถือว่าได้ลุ้นแล้วคลิปนี้ถือว่าได้ลุ้นอยู่ รอบที่แล้วมันมาห้าอันเลยหรือเปล่าวะบวกหกอ่ะไม่แน่ใจแต่แบบไม่ไม่ติดเลยอ่ะ เอาล่ะแต่คลิปนี้แหละมาน้อยแต่คุณภาพ ให้มันจบแค่ อี พี สองเถอะบวกเจ็ดอะฮัลโหลเอาเด้โอ้โหเด้เอาเด้สี่อันน่ะ สี่อันนะครับสี่อันนะครับ บวกหกสี่อันว่ะ เอาล่ะบวกหกสี่อัน ขอรีดวงหน่อยนะขอรีดวงขอรีดวงนิดนึง ไป ไอแอดตัวหลักนี่มัน เอามาตีไม่ได้เพราะว่าสเต็งไม่มีเลยยังไม่ได้อัพอะไรเลย มาบวกเจ็ด ขอหน่อยขอหน่อย มาชิ้นแรกไปเลย สามสองหนึ่งบวกเจ็ดมาหน่อย โอ้โหไปแล้วอันแรก มันยากขนาดนั้นน่ะ ต้องดวงต้องดวงหน่อย ไป บวกเจ็ด บวกเจ็ด โอ้โห เฮ้ยไม่ให้สักอันเลยเหรอคือมันต้องไปต่อ อี พี สามแล้วว่า เฮ้ยเว้ยบวกหกได้ตั้งเยอะเลยนะ เอออารมณ์เหมือนมีดหมอเลยนะเรทเดียวกับมีดหมอเลยนะเหมือนตีมีดหมอบวกหกขึ้นเจ็ดอะประมาณนั้นเลยอืม แต่ราคาไม่เท่ามีดหมอมั้ง เห็นเขาขายข้างหน้าห้องมันอันละเก้าหมื่น สามสองหนึ่ง เออนี่ไง ยังไงเล่า ยังไงเล่าให้มันจบที่ อี พี นี้ เออนี่แหละให้มันจบที่ อี พี นี้ กาต้าเลือดบวกเจ็ดโอ้โห มาแล้วดิอีกชิ้นไปเลยบวกเจ็ดสองอันไป บวกเจ็ดสองอันไป เจ็ดสองอันไปดิโอ้โห โอเคขอบคุณครับขอบคุณที่กดไลค์ครับผม โอเคโอ้โห อี พี สองมาจนได้นะบวกเจ็ดนะครับผมนะกาตาเลือดนะ โอเคประมาณนี้ละกันนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ